เอาแล้วไง ปอยเปตแตก F-16 บุกฝังกลบเผาวาดทั้งเมืองแน่ หลังเขมรเปิดฉากแล้ว ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา เจอไทยเอาคืน บุกถึงปอยเปตทันที บอกเลยว่าปักธงจีนก็ไม่ช่วยนะน้องเหม็น โดยก็มีการรายงานด่วนๆอีกแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์พรมแดนตะวันออก ที่ได้ขยับขึ้นสู่ระดับสูงสุด เมื่อความอดทนถึงจุดสิ้นสุด ภายหลังฝ่ายเขมรได้เลือกใช้ไม้ตายด้วยการเปิดแนวรบทางยุทธศาสตร์ที่เป็นที่สุดท้าย นั่นคือที่ปอยเปต แหล่งหัวใจหลักของประเทศ และสิ่งที่ทำให้เรายอมรับไม่ได้คือการใช้อาวุธโจมตีรุนแรงต่อพื้นที่พลเรือน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายสองโมงตรง มีรายงานว่าชายแดนอรัญญประเทศกำลังระอุ แนวรบสระแก้วยังคงเดือด ล่าสุดทหารกัมพูชาระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพื้นที่พลเรือนในอำเภออรัญญประเทศ เทศบาลเมืองอรัญญประเทศประกาศอพยพประชาชนด่วน และต่อมาเลยนะครับก็มีการสวนจากฝั่งไทยทันที หลังตรวจพบแรงระเบิดจากการยิงอาวุธวิถีโค้ง ลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาบริเวณชานเมืองปอยเปต ติดแนวถนนหมายเลข ห้าสิบแปด ซึ่งเป็นพิกัดทางยุทธศาสตร์ที่กองทัพไทยเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอด แม้จุดตกเบื้องต้นจะยังไม่อยู่ในเขตชุมชนหนาแน่น แต่พิกัดนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชามีการเตรียมสะสมอาวุธรุนแรงในพื้นที่แนวหลัง ส่งผลให้ประชาชนชาวปอยเปตที่อยู่ในอาการเสียขวัญ เริ่มอพยพออกหนีจากแรงระเบิดที่สะท้อนดังอย่างต่อเนื่อง เพราะรู้ดีว่าเวลาที่กองทัพไทยจะเอาคืนนั้นขึงพริกถึงขิงแน่นอน และต่อมาเลยครับเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีความเงียบถูกฉีกกระชากด้วยเสียงเครื่องเจ็ต F-16 ของทัพอากาศไทย นี่ไม่ใช่แค่บินโชว์ แต่นี่คือภารกิจทำลายความได้เปรียบ ทหารไทยนำอากาศยานขับไล่บินต่ำ เข้าถล่มเป้าหมายเฉพาะเจาะจงที่คลังอาวุธยุทธภัณฑ์ในภูมิภาคที่ ห้า ด้านหลังภูเขาพนมพกกาม ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหัวของระบบอาวุธปืนใหญ่ฝ่ายเขมร ระเบิดหนักหน่วงพุ่งเข้าทำลายพิกัดที่เป็นเสมือนท่อน้ำเลี้ยงกระสุนปืนใหญ่ให้เผาวอดไปพร้อมกับฐานปฏิบัติการ จนชาวเขมรต้องตื่นตระหนกกันทั้งจังหวัดบันเตียเมียนเจย ที่ถือว่านี่คือบทลงโทษจากการใช้อาวุธนำร่องอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามายิงพลเรือนในอำเภออรัญญประเทศ โดยต่อมาครับทางด้านฝั่งไทยกองกำลังบุรพาไม่มีคำว่าล่าช้า มีคำสั่งประกาศกร้าวผ่านทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งให้อพยพประชาชนในพื้นที่ สี่ อำเภอชายแดน คือตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศ และคลองหาด ให้ออกจากที่อยู่อาศัยทันที เพื่อความปลอดภัยและเปิดพื้นที่ทางยุทธการให้ฝ่ายไทยทำงานได้สะดวกทัพปืนใหญ่วิถีโค้งของไทยพร้อมป้อนคำสั่ง ใส่ข้อมูลเข้าประจำที่บาหารปฏิบัติการบันไทมีชัย เตรียมกระหน่ำสามหาเขมรยังไม่หยุดพฤติกรรมระราน และเรื่องที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในขณะนี้คือการพบธงชาติจีน ปักพรึบทุกอาคารและคาสิโนในปอยเปตของพวกนายทุนจีนสีเทา นี่คือแผนการตบตาที่เป็นเขาสัญลักษณ์หวังหลบภัย โดยมีการตั้งเป้าว่าธงแดงเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้ F-16 ของไทย เปิดฉากถล่มอากาศโยธินลงที่พิกัดอาคารพวกนี้ เพราะต้องการดึงมหาอำนาจจีนมาเกี่ยว แต่นักรบไทยเขามองออกครับ เราเน้นทำลายที่หมายทางทหาร ต่อให้ปักธงผืนไหนมาข่มขวัญ หรือปักธงจีนบังหน้าเพื่อพรางตัวทหาร แต่ถ้าหากอาคารนั้นเป็นที่เก็บอาวุธ หรือเป็นฐานยิงที่รังแกคนไทย ทหารไทยไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวหน้าไหนทั้งสิ้น อธิปไตยไทยสำคัญที่สุด พลเรือนจีนคือคนอาศัย แต่การปักธงเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ มันใช้กันกระสุนหรือระเบิดความแม่นยำสูงไม่ได้หรอกนะ จำใส่สมองเอาไว้ด้วยน้องเหมน ก็เลยทำให้ตอนนี้เองนะครับ ก็มีทั้งภาพทั้งคลิปจากชาวเขมรที่กำลังอพยพแห่หนีตายกระเจิงกันทั้งเมือง
ទាំងម៉ូតូទាំងឡានបងប្អូនយើងបាក់ចេញមកហើយ។
អ្នកប៉ោយប៉ែតចាប់ផ្ដើមរត់ទៀតហើយអូយទៀតហើយរត់ទៀតហើយ។
ក៏នេះអ្នកខាងប៉ោយប៉ែតនេះហើយជីវាដាក់អាភ្លើងផ្លោងនៅជប់ប៉ោយប៉ែតនេះបាញ់ទៀតហើយនេះបាញ់ទៀតហើយនេះបាញ់បាញ់ដល់នេះគ្រាប់នន់ពេញប៉ោយប៉ែតទាំងអស់។
ប៉ោយប៉ែតម៉ោងមួយសាមសិបនាទីរសៀល ខាងយោធាថៃបានទម្លាក់គ្រាប់ប្រាំពីរគ្រាប់នៅកន្លែងជាយប៉ោយប៉ែតរបស់យើង។ ឥឡូវកំពុងតែផ្សែងខ្លាំងមែនទែន ឆេះខ្លាំងមែនទែន គៀកមែនទែនហើយប៉ោយប៉ែតរបស់យើង។
លឹបគំនំគំពីរគ្រាប់
ឆេះហុយធ្លុំបងប្អូនហើយប្រាំគ្រាប់ប្រាំគ្រាប់បងប្អូនហើយបាទមានអ្នករាយការណ៍បងប្អូនហើយឆេះហុយធ្លុំបងប្អូនហើយបាទគៀនស្រែខ្ញុំនឹងទេ
បាយអាគារសតនេះ
បីកន្លែងអូស្វាយទៀតហើយ
ភ្នំផ្គំនេះលឺមកងើងមិញវាដាក់ហើយភ្នំផ្គំវាដាក់ហើយពីរគ្រាប់។